สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่อง บด เมล็ดกาแฟกับ เครื่องชงกาแฟของ Breville นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีขีดบอกก็คือการทำเอสเปรสโซ่ครับ สำหรับ1ช็อต หรือ2ช็อตนะครับ เราเลือกได้ ปริมาณของกาแฟที่บดออกมานะครับ เลือก นะฮะ อันนี้ผมจะเลือกไว้ที่1ช็อตแล้วก็ความเข้มข้นอยู่ที่ เกือบสุดของเอสเปรสโซ่นะผมก็ยังไม่เก่งมือใหม่อยู่ นะครับเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้หรอก นะครับ เราก็จะใช้ ด้ามชงที่เป็นแบบไม่ใช่ด้ามชงช็อตชงที่เป็นแบบ double shot นะครับ double shot ใส่เข้าไปกดสตาร์ท เมล็ดกาแฟที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นโรบัสต้านะครับ แบบโรบัสต้า มันก็จะ มีที่ใส่ นะครับอันนี้จะเป็นโถใส่เม็ดกาแฟแล้วก็ มันจะบดมาระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะไม่เต็มถ้วย ผมก็จะ บดเพิ่มเข้าไป เพื่อให้มันเต็มถ้วยนี่ก็ยังไม่เต็มนะครับ บดใส่เข้าไปอีก นี่ก็ยังไม่เต็มนะฮะ หยุด นี่ก็จะเป็นเสร็จทีนี้เราก็จะมาทำการ อัดเม็ดอัดกาแฟเข้าไปนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักคือเราต้องอัดให้สุดนะครับ มันขึ้นอยู่กับเครื่องการอัดการหลายๆอย่างด้วยครับปัจจัยของการชงกาแฟ พอดีมีมือเดียวนะครับขอหยุด อันนี้ไว้ก่อนแล้วจะมาต่อให้ดูครับ